วันนี้มากินเงาะกับลองกองกันนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ ลูกสวยๆ ช่วงนี้ผลไม้ก็เริ่มถูกลงแล้วเนาะ เงาะก็ 25 บาท ลองกองก็ 35 สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ และ FC ทุกท่าน พี่ๆ น้องๆ วันนี้ย่าน้องคุณจะมาชวนกินลองกองกับเงาะนะคะ นี่ค่ะ ไปซื้อมาจากตลาด การที่มาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็อยากจะบอกคำว่าคิดถึงเนาะ คิดถึงทุกๆ คน คิดถึง FC คิดถึงเพื่อนๆ เพราะว่าตั้งแต่ที่ย่าน้องคุณผ่านมาก็ยังไม่ได้ไลฟ์เลยเนาะ ยังไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้เจอเพื่อน ไม่ได้คุยกับเพื่อน วันนี้ก็เลยว่าจะมาโชว์หน้าสักหน่อย โชว์หน้าเพื่อบอกว่าคิดถึงเนาะ เพราะว่าคิดถึงก็เลยมานั่งอัดเสียงสักหน่อย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยมาบอกคำว่าแค่คิดถึงเนาะ คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคน ที่คนไหนยังไม่ผ่านก็สู้ๆ ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่ถ้าท่านไหนผ่านแล้ว เราก็ยังสู้ต่อไป สู้กันต่อไป แล้วก็ขยันลงคลิปกัน แค่นั้นเองเนาะ ย่าน้องคุณก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะวันข้างหน้า แต่วันนี้เราก็พยายามทำให้ดีที่สุด แค่นั้นเอง เนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร พูดไปก็บางทีพูดเยอะก็ไม่ดีเนาะ หวานมากๆ นะคะ หวาน ลองกองก็หวาน เงาะก็หวาน นี่นะคะ มาค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน ช่วงนี้เป็นหน้าผลไม้เนาะ หน้าผลไม้ ช่วงนี้จะเริ่มถูกแล้ว กินได้ ลองกองก็หวาน ยางก็ไม่มีด้วยนะ เนี่ยค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ